ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตแก้วจะเรียกน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหน สัมพันธ์ดาวอะไรภพอะไรเกิดเรื่องเหตุอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น แล้วสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเอาละนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์นะฮะซึ่งใช้เวลาเดินนะครับนะในหนึ่งเดือนเนี่ยสองวันครึ่งสองวันครึ่งก็คือครบทุกราศีอยู่แล้วนะอันนี้ก็ต้องอยู่ว่าพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรที่เป็นอริมรณะวินาศกาลกินีถ้าดาวพระจันทร์เป็นสถิตก็จะเกิดเรื่องเกิดราวในช่วงนั้นเท่านั้นเองนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับก็คือ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับถือว่าเป็นบทบาทสำคัญนะครับในช่วงของเดือนนี้พอสมควรนะครับเอาละนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยในช่วงของวันที่หนึ่งนะจนถึงวันที่สิบเจ็ดอยู่ในราศีกันนะการเงินของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับอยู่ในเรือนของสหชะก็แปลว่าจะเกิดจาก connection ต่างๆเกิดการเข้าหาเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์นะครับนะจะค้าจะขายจะทำอะไรยังไงก็ให้เน้นเรื่องของ connection ในลักษณะต่างๆก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของออนไลน์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีก็นะครับสามารถรวยเฮงได้เช่นกันนะนะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับก็จะย้ายไปในราศีตุลนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่สิบแปดจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีดาวเจ้าเรือนการเงินจะไปอยู่ในเรือนของหลักทรัพย์นะที่เราเรียกว่าพันธุนะครับการเงินเกิดจากการทำธุรกิจธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ส่วนหนึ่งนะจะซื้อ ขายอะไรยังไงนะครับกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราสามารถขายได้หมดนะถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆก็จะเป็นพวกรถพวกที่ดินนะแต่ถ้าเป็นเรื่องจุกจิกจุกจิกทั่วๆไปก็เป็นลักษณะการขายของทั่วๆไปที่ตอบโจทย์ความต้องการนะครับของเอ่อเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของคนทั่วๆไปเพราะพันธุเนี่ยนะจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับรอบๆตัวเรานะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินเราไปอยู่ในเรือนของพันธุถือว่าดีนะแต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับดาว การเงินเป็นการกินีนะและเป็นพันธุเนี่ยก็ส่วนใหญ่อาจจะเสียเงินกับญาติพี่น้องได้เช่นกันนะครับหรืออาจจะเสียเงินนะครับซ่อมบ้านซื้อบ้านได้หมดนะครับนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีกรกฎนะครับนะใช้เงินต่อเงินนะแปลสภาพหลักทรัพย์เป็นเงินเป็นทองนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมยังไง นะครับได้ไพ่นะครับนะชัยตัญญามหาปาภูนะครับนะก็บอกต้องบอกอย่างนี้นะครับนะว่าถ้าเกิดเราจะแปลหลักทรัพย์ลักษณะอะไรต่างๆเนี่ยนะเราก็ลองดูซิว่าที่ดินอะไรของเราที่มันไม่จำเป็นกับวิถีชีวิตเรานะครับเราจะ คือเอาไปเอาไว้เฉยๆมันไม่ได้ก่อเกิดรายได้ นะครับก่อเกิดผลประโยชน์เราก็ขายเสียหรืออะไรยังไงก็ได้นะครับนะแต่เราต้องดูแล้วนะว่านะครับพื้นที่นี้หรืออะไรนี้เนี่ยไม่สามารถทำให้ก่อเกิดรายได้เท่าที่ควรจะเป็นตามระยะเวลานะครับนะเราก็นะครับสามารถเอาไปขายหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับว่าไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ เกี่ยวเรื่องของความไม่แยแสในลักษณะต่างๆนะพอมาเชื่อมโยงกับเรือนพันธุหรือแปลว่าหลักทรัพย์นะก็แปลว่าให้เราเองเนี่ยขายที่ที่มันไม่ทำให้ก่อเกิดรายได้นะครับเอาเงินมาแปลเป็นอย่างอื่นจะดีกว่านะอันนี้คือในส่วนของพวกนักลงทุนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะทั่วๆไปนะก็ต้องบอกว่าการเงินการทองของเราเองเนี่ยนะครับนะก็จะหมดไปกับในเรื่องของญาติพี่น้องหรืออะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดบางคนในพื้นดวงเป็นคนที่ขี้เกรงอกเกรงใจคนนะครับคุณก็ต้องปฏิเสธให้เป็นนะนิดนึงนะครับนะบางครั้งพูดยากนะครับเพราะว่าผมก็มีลูกค้าหลายๆคนที่แพ้ทางนะคนสนิทคนใกล้ชิดญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้แบกภาระอยู่คนเดียวก็มีเยอะส่วนใหญ่จะเป็นพวกลูกค้าชาวต่างชาติ จะเยอะนะครับนะเพราะว่าเขาเรียกเศรษฐีแผ่นดินผ่านนะเราอยู่ต่างประเทศใช่ไหมเราหาเงินหาทองนะครับคนที่อยู่ทางบ้านเขาก็นึกว่าเรารวยเนาะนะครับก็นั่นแหละนะก็ เขาเรียกว่าเบียดเบียนทุกเดือนอะนะลำบากทุกเดือนช็อตทุกเดือนนะก็มีมาปรึกษาเยอะเหมือนกันว่าเออทำยังไงแก้ไขยังไงอะไรประมาณนี้นะก็ไพ่ใบนี้ก็บอกว่านะครับก็ต้องใจแข็งบ้างนะครับนะมองข้ามบางสิ่งบางอย่างบ้างนะครับเพื่อเอ่อทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่เครียดจนเกินไปนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเองเต็มใจให้ไม่เครียดไม่อะไรก็ตามสบายนะฮะเพราะว่าการช่วยเหลือคนถือเป็นสิ่งดีนะแต่นี้เราจะหมายถึงคนที่ช่วยเขาแล้วเหมือนกับเตี้ยอุ้มค่อมอ่ะนะครับเรามีแต่ความลำบากมีแต่ความทุกข์อย่างนั้นก็ไม่ไหวนะก็ให้นึกถึงตัวเองบ้างนะครับส่วนหนึ่งนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะเอาละนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่ง นะดาวพระอังคารเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเราเรียกว่ากรรมะวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าภพปุตตะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ชาวนะครับราศีกรกฎไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคหรือลงทุนมากจนเกินไป นะครับนะอยู่นิ่งๆไปก่อนเหตุผลก็เพราะว่าตั้งแต่วันที่สามตุลานะครับนะดาวเจ้าเรือนปุตตะตกวินาศเขาเรียกว่าการลงทุนเนี่ยนะครับขาดทุนนะครับหรือเสี่ยงโชคก็ขาดทุนผสมกับดาวเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศด้วยก็คือการดำเนินชีวิตผิดพลาดในบางสิ่งบางอย่างนะครับบางชั้นอาจจะใช้เงินชั้นทองนะครับไปหมดไปกับบางสิ่งบางอย่างนะก็ทำให้เสียหายอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับนะไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับนะดาวอังคารเนี่ยเขาจะย้ายเข้าในราศีเมถุนในวันที่สามนะจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ตีสองสามนาทีเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขดีกว่านะเพราะว่าอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับแล้วเวลากรรมะตกวินาศบางครั้งก็เบื่อวิถีชีวิตตัวเองนะครับเจอแต่เรื่องซ้ำๆเดิมๆก็อยากจะไปหาความท้าทายใหม่นะแต่ว่าในเมื่อดาวเจริญปุตตะตกวินาศก็อย่าพึ่งเลยอยู่ที่เดิมไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับโอเคนะครับก็ต้องบอกว่าอย่าอารมณ์ร้อน นะอย่าด่วนตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างไพ่อัคคีเนี่ยเป็นไพ่ที่ร้อนแรงนะครับนะส่วนใหญ่แล้วจะเกิดเรื่องเกิดราวหรือเกิดความเสียหายอย่าลืมนะว่ากรรมะไปวินาศและมีไพ่โทสะขึ้นมาลักษณะประมาณนี้ก็คือในเรื่องของการ ขาดสตินะครับนะขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับกับทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับจะพูดจะทำจะคิดหรืออะไรยังไงต้องให้รอบคอบนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้อารมณ์นำทางในช่วงของเดือนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่สำหรับชาวราศีกรกฎก็เป็นผลมาจากดาวอังคารนั่นแหละนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเสี่ยงการลงทุนการริเริ่มก็ตกวินาศไม่ค่อยจะสู้ดีนะนะครับก็ระมัดระวังให้ให้ทำตรงข้ามนะนะครับใจเย็นๆใจนิ่งๆนะแล้วก็อย่าใช้โทสะนำทางนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจริญในราศีกันนะครับเราจะเรียกว่าพบ connection การติดต่อนะครับนะสังคมเพื่อนฝูงนะพี่น้องท้องเดียวกันหรือความสนิทชิดเชื้อหรือคนหมู่มากได้หมดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเป็นดาวเจริญวินาศอ่าวินาศที่แปลว่าความเสียหายนะลับลับซ่อนเร้นนะครับความวิบัติหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะข้อดีอาจจะเป็นในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะก็ได้ นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในช่วงของวันที่สามนะไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเราอยู่บ้านเราเองก็คือเราเป็นเกษตรเนี่ยก็แน่นอนการที่เราเป็นเกษตรก็จะโดดเด่นเกี่ยวในเรื่องของ connection นะครับนะก็เราทำอะไรค้าอะไรขายอะไรก็ทำให้เขารู้ว่าเราเนี่ยทำธุรกิจธุรกรรมนี้นะนะครับเขาก็จะมาอุดหนุนอันนี้ถือว่าดีไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ก็จะมีบางท่านที่นะครับบางครั้งดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีจะออกพวกวินาศเยอะเขาเรียกวินาศสหชาก็อย่าไว้ใจคนสนิทคนใกล้ชิดนะแล้วก็อย่าพยายาม เอ่อจะพิมพ์จะเม้มหรือแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของที่คนเขาแคร์กันในช่วงนี้เท่านั้นเองก็จะไม่มีปัญหาและพยายามหลีกเลี่ยงนะครับนะมิตรสหายที่คบกันมานานๆนะพยายามอย่าบัวให้ช้ำน้ำให้ขุ่นนะครับมีอะไรก็ค่อยๆประนีประนอมมันจะได้ไม่มีปัญหาในกรณีที่ดาวพระพุธเป็นกาลกินีนะครับเวลาเป็นกาลกินีและเป็นเกษตรเนี่ยมักจะมีปัญหาคนที่รู้จักกันมานานๆหรือปฏิเสธไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับก็จะย้ายนะเข้าไปในราศีตุลนะครับในช่วงนะครับของวันที่ ยี่สิบสาม ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสามนาฬิกาสองนาทีนะครับเอาละไอการที่ดาวเจ้าเรือนสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองนะครับนะเข้าหาคนง่ายมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับหลายๆคนนะครับนะก็เน้นความจริงใจนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะแต่สำหรับบางท่านก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ถ้าเป็นกาลกินีก็อย่าไว้ใจจะไว้ใจคนมากนะเพราะเขาว่าวินาศที่วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยนะแล้วเราไว้ใจมากนะครับมันก็อาจจะทำให้เราเสียใจนะหรืออาจจะเป็นช่วงที่เราทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นนะถ้าเป็นกาลกินีก็ให้คอยสังเกตตัวเราเองนะครับว่าวิถีชีวิตหรือการดำเนินชีวิตของเราส่วนใหญ่แล้วเรามีมิตรที่ดีหรือมิตรที่ไม่ดีถ้ามิตรที่ไม่ดีก็อยู่ห่างๆหน่อยนะครับนะถ้าในกรณีที่ดาวพระพุธนะครับเป็นกาลกินีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์เกี่ยวเรื่องของญาติพี่น้องนะครับนะอะไรประมาณนี้นะเพราะเขาวินาศเนี่ย นะครับวิ่งอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยบางครั้งเป็นเรื่องของคดีความนะครับนะที่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือญาติพี่น้องเขาทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้ นะครับนะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะในกรณีที่เป็นกาลกินีถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเนี่ยนะจะออกในเรื่องของความสนิทสนมมากกว่านะจะออกในภพของสหชาก็คือเราเองเนี่ยนะครับเข้าหาคนง่ายนะมันก็จะส่งผลในเรื่องของความสนิทชิดเชื้อทำให้ได้รับสิ่งดีๆงามๆนะอย่างบางคนเนี่ยนะเวลาดาวเจ้าเรือนสหชาไปพันธุเนี่ย ตีสนิทหรือซีกับหัวหน้างานหรือเจ้าของบริษัทนะครับไปไหนไปด้วยร่วมปรึกษากันสุดท้ายก็ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งก็มีเหมือนกันนะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเอาละเรามาดูกันนะโอเคนะครับได้ไพ่วมนานะคือไพ่นี้เขาเรียกเป็นไพ่ อย่าประมาทคนอย่าดูถูกคนนะครับก็โอเคนะข้อดีก็คือว่าเราคบ คบได้ทุกคนเนี่ยอย่าเลือกคบคน นะคบคนที่เป็นกัลยาณมิตรไอ้คำว่าเลือกคบคนทุกคนเนี่ยคือเราดูในเรื่องของความสามารถ นะคนไหนทำมีความสามารถอะไรดีเราก็นะอย่ามีอคตินะว่าเออบางทีเราอาจจะเห็นว่าคนนี้เขาการศึกษาอาจจะไม่สูงเท่าไหร่หรือคนนี้อาจจะประสบการณ์น้อยหรืออะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยนะครับเราต้องให้โอกาสก่อนนะครับเพราะทุกคนเนี่ยเขามีศักยภาพเพราะเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะไปเจอทริคเจออะไรที่มันทำให้โดดเด่นนะครับบางทีวุฒิการศึกษาก็ไม่ได้ตอบโจทย์เสมอไป นะครับนะบางคนเนี่ยมีประสบการณ์และอยู่กับคนเก่งอยู่อะไรมาอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำให้องค์กรหรือบริษัทเราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้นะและการที่เราได้ไพ่นะครับวมนาเนี่ยนะครับนะก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่า อย่าปรามาสคนหรืออย่าดูถูกคนอย่ามองคนแค่ภายนอกแค่นั้นเองนะครับเราจะคบใครอะไรยังไงขอให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเราก็พอนะแค่นั้นแล้วแค่เป็นกัลยาณมิตรไม่คิดร้ายไม่ทำร้ายเราก็ก็ถือว่าเป็นกุศลของเราและเป็นบุญทำกรรมแต่งเราในอดีตชาติแล้วนะถ้าเราหามิตรได้ประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วก็น้อย นะส่วนใหญ่น้อยเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจะมีในเรื่องของอคตินะครับเห็นใครดีกว่านิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้เป็นเดือดเป็นแค้นนะอะไรประมาณนี้นะก็ต้องอยู่ที่จิตของแต่ละคนแล้วล่ะนะครับว่าเป็นยังไงนะอ่ะก็ประมาณนี้ไพ่ก็มาเตือนว่าเราต้องเสมอภาคนะนะครับนะอะไรประมาณนี้โอเคนะครับต่อไป นะเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเองท่านเป็นดาวเจริญอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับในราศีธนูนะครับในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าพบคนอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หัวหน้างานนะ คนที่เราเคารพนับถือนะเอาละนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีจรนะก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎทำอะไรก็จะมีคนนะครับใส่ใจห่วงใยทำให้เราเองเนี่ยสำเร็จสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ได้โดยง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีดาวนะครับนะพฤหัสปีนี้เป็นกาลกินีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในเรื่องของมุมมองความคิดเพราะดาวเจ้าเรือนอริจะอยู่ในเรือนสุภะนะครับก็จะส่งผลให้เราขัดแย้งนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยอยากจะเข้าหาคนที่สามารถอุปถัมภ์ค้ำจุนเราได้นะอาจจะขี้เอ่ออะไรเนี่ยอาจเราอาจจะรู้สึกว่าเขาขี้บนเขาอาจจะจู้จี้นู่นนี่นั่นทำให้เรารำคาญก็ก็เป็นไปได้นะสำหรับบางท่าน นะครับนะก็ต้องเช็คตัวเองนะแต่โดยภาพรวมแล้วชาวราศีกรกฎดาวพฤหัสเป็นเกษตรอยู่ในราศีมีนเนี่ยส่งผลให้เจริญก้าวหน้ามีโอกาสมากกว่าคนอื่นหลายๆเท่าเลยนะเราก็นะครับไขว่คว้าโอกาสนี้ไว้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดเป็นกาลกินีก็ให้พยายามทำอารมณ์เย็นๆหน่อยนะครับนะให้เอาดูแค่เนื้องานพอนะก็มันจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะให้ชาวราศีกรกฎเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับนะเนี่ยไพ่เนี้ยชอบมากเลยนะเขาเรียกว่าไพ่จากนาดไพ่ตามๆกันไปนะครับนะอะไรที่คนหมู่มากเขาทำเราก็ทำตามไม่ต้องมีอคติไม่ต้องมีอะไรนะเพราะว่าการที่คนเขาทำตามมานานๆแสดงว่ามันดีจริงนะถ้าไม่ดีจริงนะครับก็คงที่จะนะ เขาเรียกวิธีการนี้ก็คงจะไม่มีมาตั้งนานแล้วนะครับนะเพราะไพ่เนี้ยนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยถ้าเป็นหินดำท่านทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะก็มีพวกฤาทรงฤาษีเนี่ยเขามียานเนาะเขารู้ว่าพระนารายณ์ถูกสาปมานะพอไปทำเรื่องบางสิ่งบางอย่างทำให้ตัวเองเป็นมหาเทพนะครับถูกสาปลงมาเป็นหินดำนะก็มีฤาทรงฤาษีที่เขามียานอย่างรู้นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเขาก็มาตกแต่งกลายเป็นหินดำที่สวยงามนะก็เปรียบเหมือนการดำเนินชีวิตของเราอะไรประมาณนี้นะอะไรที่ นะครับเป็นหนทางแห่งความสำเร็จเป็นหนทางที่ดีงามหรือเป็นสิ่งที่เขาทำตามๆกันมาแล้วมันมันเป็นสิ่งที่ดีงามเราก็ดำเนินไปนะชีวิตเราก็จะเจริญก้าวหน้านะครับนะอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับนะการที่เราจะประสบผลสำเร็จเราก็ต้องมีมิตรภาพที่ดีนะครับกับหัวหน้างาน นะครับกับเจ้าของบริษัทนะถ้าถ้าเกิดตัวของคุณเองนะมีปัญหากับเจ้าของบริษัทมีปัญหากับหัวหน้างานคุณก็ต้องปรับปรุงตัวนะเพราะยังไงคุณไปใหญ่กว่าเจ้าของไม่ได้หรอกเพราะเขาจะไล่คุณออกเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่แน่นอนนะบางครั้งทัศนคติมุมมองจริตมันไม่ตรงกันนะก็ขอให้รู้ว่าที่นี้อาจจะไม่ใช่ที่ของคุณ นะครับถ้าคุณนะครับไม่ไม่ปรับนะมันก็เหมือนกับว่าแกะดำแกะขาวนั่นแหละนะเราอาจจะเป็นแกะขาวไปอยู่ในแกะดำนะครับยังไงเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนมุมมองความคิดนะครับของคนที่เขามีความคิดนะครับมวลรวมเหมือนกันเราทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ต้องอยู่ให้เป็นนะอยู่แบบไผ่ลู่ลมนะไม่ว่าลมพัดมาแรงขนาดไหนก็อยู่ได้นะถ้าเกิดเราแข็งนะครับเนี่ยมันก็ไปทั้งรากทั้งต้นนะนะครับไปหมดเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ไพ่ก็มาบอกประมาณนี้นะผลแห่งความสำเร็จก็ต้องทำแนวแนวนี้นะอ่ะนะครับต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนานะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะทำอะไรยังไงมันก็ง่ายมันก็ราบรื่นนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลนะเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์นะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับนะญาติพี่น้องครอบครัวนะได้หมดนะครับลดลาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวได้หมดเลยนะครับนะก็ในช่วงของนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบนะก็ดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในเรือนของสหชาติได้รับผลดีจากสังคมคนหมู่มาก นะครับนะเนี่ยเหมาะกับคนที่ทำอะไรที่มีเกี่ยวเรื่องของ connection เกี่ยวเรื่องของการเดินทางเซลล์ นะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับออนไลน์อะไรเงี้ยดีเพราะว่าคำว่าสหชาติแปลว่าสังคมไง นะครับแล้วเรามาอยู่ตรงเนี้ยนะลาภะสหชาติเนี่ยก็คือเป็นมีพวกเยอะพวกมากคอยสนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากพันธุพันธุสหชาติก็เป็นเรื่องของความสนิทสนมนั่นแหละนะความสนิทสนมความเป็นกันเองนู่นนี่นั่นนะครับก็ทำให้เราเองเนี่ยได้อะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นนะครับก็ถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นนะครับนะก็จะย้ายเข้ามาในราศีตุลในวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะเอาละดาวเจ้าเรือนลาภะก่อนนะคำว่าลาภะพันธุเนี่ยนะครับนะก็เรียกว่าได้โชคลาภนะครับเป็นพวกบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือมีการปลูกบ้านใหม่หรือมีการดำริอยากจะมีบ้านใหม่มีที่พักใหม่อะไรประมาณนี้ได้หมดอ่ะเพราะว่าลาภะแปลว่าสิ่งที่ปรารถนาได้ด้วยแล้วมาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยก็สิ่งปรารถนาที่เราชอบนะแต่ถ้าเกิดว่าเราพร้อมด้วยนะนะครับบางทีเราไปดูโครงการบ้านไปดูโครงการรถนะแล้วเรา อยากได้แล้วเราเงินพร้อมนู่นนี่นะก็ทำเรื่องก็ผ่านแล้วก็ได้เลยนะแต่ก็ บางท่าน statement ไม่ผ่านอะไรไม่ผ่านมันก็ต้องไม่ได้นะก็ได้แค่ได้รู้ว่าอ้าวมีรถรุ่นนี้มีบ้านรุ่นนี้นะที่ราคาประมาณนี้อ่ะถูกใจแต่ว่าเงื่อนไขเรามันผิดเงื่อนไขมันก็เลยทำให้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนที่พื้นดวงดีๆอะไรประมาณนี้นะที่มีดาวในพื้นดวงตั้งแต่กำเนิดมาเลยเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์เดินดีเนี่ยนะครับพอดาวเข้ามาอย่างนี้ก็จะมักที่จะได้พวกหลักทรัพย์มาโดยง่ายๆเหมือนกันนะอ่ะแล้วเรามาดูซินะครับนะว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับเพราะการที่ดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเลยนะนะเกษตรแปลว่ามั่นคงเนี่ยนะครับในรอบหนึ่งปีกับบ้านตัวเองสักทีหนึ่งนะครับนะย่อมส่งผลให้เจริญก้าวหน้านะครับแล้วเวลาเรามีดาวพระพุธหรือดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับอยู่ในภพที่สี่ของชาวอัมพุเกณฑ์เนี่ยนะครับทั้งดาวพระพุธทั้งดาวพระศุกร์เนี่ยเราจะเรียกว่าองค์เกณฑ์นะนะก็แสดงว่าเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พวกหลักทรัพย์นะครับนะประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวทำให้เรามีหลักทรัพย์มากมายมหาศาลนะครับได้ไพ่นะครับ พญายมเนาะหรือพญายมราชเรานั่นเองนะไพ่มาเตือนในลักษณะแบบว่าถ้าทำธุรกิจธุรกรรม นะเพราะคำว่าพันธุเนี่ยแปลว่าหลักทรัพย์ นะหรือความสุขที่บ้านสุขครอบครัวอะไรประมาณนี้แล้วเป็นเกษตรนะนะครับเขามาเตือนว่าถ้าช่องทางอะไรที่ทำให้เราก่อร่างสร้างตัวแล้วมัน ผิดศีลน่ะเออนะผิดศีลหรือหรือไม่ค่อยจะสู้จะโอเคเท่าไหร่เนี่ยนะก็ไม่ควรจะทำ นะพยายามเลี่ยงๆซะนะครับเพราะว่าท่านเองเนี่ยตัดสินใจ คดีความเนาะว่าจะให้คนขึ้นนรกนะครับหรือจะให้คนลงสวรรค์นะครับกอดอกสุวรรณสุวรรณก็น่าเคร่งเครียดด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มาเตือนมากกว่าว่าไอ้เรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนู่นนี่นั่นอะไรมันโอเคแหละมันได้อยู่แต่ก็อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลแค่นั้นพอนะถ้าเราไม่ผิดศีลให้ยึดอย่างนี้แหละเพราะบางคนเขาก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเออสิ่งที่ดำเนินไปเนี่ยมันมันถูกหรือมันผิดหรือมันอะไรยังไงก็ให้นึกที่ศีลนั่นแหละนะก็ไม่ต้องอะไรมากก็ศีลห้านั่นแหละนะครับนะถ้าทำได้ตามนี้ไม่ผิดจากตรงนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร นะครับนะอะไรประมาณนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจริญคู่ครองอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับดาวเจริญปัตตนิเป็นเกษตรก็ได้คู่ข้ามภพข้ามชาตินะแต่ถ้าเกิดท่านใดมีดาวพระศุกร์เอ่อดาวพระเสาร์เป็นกาลกิณีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ยาหรือคิดหนักนะครับนะส่วนหนึ่งเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับนะก็ต้องบอกว่าทุกเรื่องนะครับต้องนิ่งนะต้องนิ่งต้องนิ่งนะต้องพิจารณานะแน่นอนหลักการที่คนเราเองจะคบหาดูใจใครอะไรยังไงสักคนหนึ่ง นะครับบางครั้งมันใช้แค่อารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูอนาคตมันต้องดูความเป็นจริงเขาบอกให้หยุดคิดสักนิดนึงนะทบทวนสักนิดนึงว่าการที่เราอยู่กับเขามันจะดีไม่ดีอะไรยังไงนะ นะครับก็ต้องใช้สติรอบคอบหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่นั่งสมาธิเนี่ยมันไม่ได้แค่คิดนะครับตามทั่วๆไปมันคิดแบบลึกนะมันคิดแบบออกแนวสมาธิเลยไตร่ตรองอย่างดีเลยนะครับนะสำหรับคนที่นะครับได้คู่ดีอะไรดีก็ถือว่านะครับสาธุด้วยเลยดีนะครับนะก็ ทำอะไรยังไงก็ให้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบมันก็จะไม่เกิดความผิดพลาดนะครับนะทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับก็ขอให้มีสติก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละนะครับต่อไปนะครับดาวพระราหูนะดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะไปกัมมะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีนะครับกรกฎก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตบ่อยพอสมควรนะครับเพราะว่ามันโดนทั้งหมดสองเด้งเลยเด้งที่หนึ่งก็คือ ดาวเจ้าเรือนมรณะไปกัมมะก็แสดงว่าการงานมีปัญหาดาวเจ้าเรือนการงานตกวินาศอันนี้แหละไม่ค่อยจะสู้ดีนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎเลยนะครับนะไอ้มุมไหนดีเราก็พัฒนาไปนะอะไรที่มันเสี่ยงหรืออะไรที่มันทำให้มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกับวิถีชีวิตยังไงนะครับละได้ก็ละหยุดได้ก็หยุดนะจะได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงแล้วช่วงวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดระวังหน่อยเพราะเป็นวันที่เกิดคาดบนท้องฟ้านะนะครับนะใครมาทำเอ่อใครมาชวนทำอะไรยังไงในช่วงนั้นก็นะครับนะเลี่ยงเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับนะก็เขาเรียกความจริงใจแหละนะดูเนี่ยเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะให้เน้นในเรื่องของความจริงใจนะครับนะให้เน้นในเรื่องของความทุ่มเทนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าพระนางวรินดาเทวีนิสาพระนารายณ์นะเป็นผู้หญิงถึงขนาดสาปพระนารายณ์เป็นหินดำได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันท่านโดดเด่นในเรื่องของนะครับวาจาสิทธิ์นะวิถีชีวิตของเราเองเนี่ยอาจจะข้องแวะคนมากมายให้เราสังเกตอย่างนี้แล้วกันว่าไอคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยดีหรือไม่ดีให้ดูว่าเขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ไหมเขามีศีลห้าไหมนะครับเขารักเกียรติรักศักดิ์ศรีในเรื่องของคำพูดวาจาไหมนะครับนะถ้าเขาเข้าเงื่อนไขก็ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรต้องน่าตกใจนะก็สามารถผ่านไปได้แต่ถ้าเกิดเราเจอคนโอ้โห นะครับปลาไหลติดสเก็ตอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นี่ก็เช็คง่ายๆนะครับนะก็ความจริงใจความตรงมาตรงไปนะครับนะก็แค่นั้นแหละก็สามารถช่วยได้หลายๆอย่างเพราะว่าก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับชาวราศีกรกฎนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตส่วนหนึ่งนะครับเพราะดาวเจริญมรณะไปกัมมะกัมมะไปวินาศนะอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ขอให้นะครับนะตรงมาตรงไปนะให้สังเกตดูคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะแล้วก็ใช้สติให้รอบคอบนะนะครับก็ประมาณนี้เอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์อาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ